สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาติดตามผลของการบำบัดน้ำเสียที่บริษัทสามโลกกรุ๊ปจำกัด ซึ่งได้ดำเนินการไปแล้วที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า มาดูกันค่ะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง จากภาพที่เห็นการบำบัดน้ำเสียด้วยนาโนจุลินทรีย์ของบริษัทสามโลกกรุ๊ปจำกัด ได้ผลอย่างเห็นได้ชัด น้ำที่เคยขุ่นและเต็มไปด้วยสารอินทรีย์ที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ ตอนนี้ได้กลับมาใสสะอาดและปลอดภัยมากขึ้น ทีมตรวจสอบคุณภาพน้ำจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าได้เข้ามาตรวจสอบน้ำหลังการบำบัด และผลที่ได้ยืนยันว่ากระบวนการนี้สามารถปรับปรุงคุณภาพน้ำได้อย่างยั่งยืน โดยสามารถลดปริมาณสารปนเปื้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ บริษัทสามโลกกรุ๊ปจำกัด ได้ใช้เทคโนโลยีนาโนจุลินทรีย์ ซึ่งเป็นวิธีการบำบัดที่สามารถย่อยสลายสารอินทรีย์และสารปนเปื้อนในน้ำได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ โดยไม่ทิ้งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีนี้ไม่เพียงแต่ทำงานได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ แต่ยังสามารถปรับปรุงคุณภาพน้ำให้กลับมาใสสะอาด พร้อมนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างปลอดภัยและประหยัดต้นทุน ในอนาคตบริษัทสามโลกกรุ๊ปจำกัดยังมีแผนพัฒนาเทคโนโลยีนี้ให้ก้าวไกลยิ่งขึ้น สามารถบำบัดน้ำเสียได้ในทุกสภาวะและรองรับการใช้งานในพื้นที่ที่มีการปนเปื้อนสูง การบำบัดน้ำเสียในครั้งนี้ถือเป็นก้าวที่สำคัญ และเรายังคงติดตามผลลัพธ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แน่ใจว่าน้ำที่ได้รับการบำบัดจะมีคุณภาพดีที่สุด คลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปดูผลลัพธ์เพิ่มเติมและความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนี้ในอนาคต ห้ามพลาดนะคะ